สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำวิธีการถอนเงินนะครับจากโบรกเกอร์นะครับจาก Account ของเรานะครับเข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ ซึ่ง ในการถอนเงินใน โบรกเกอร์ FBS นะครับจะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือ ถอนเงิน ภายในนะครับถอนเงินออกภายในนะครับ คือการโอนไป Account ที่ 1 Account ที่ 2 อะไรต่างๆเงี้ยนะครับโยกเงินในบัญชีภายในนะครับไม่ได้ถอนเงินออกมานะ เข้าบัญชีของเรา บัญชีธนาคารหมายถึงบัญชีธนาคารนะครับไม่ได้เข้าบัญชีธนาคารของเรา ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะถอนเงินออกมาใช้เลยก็คือออกมาเข้าบัญชีธนาคารมาเก็บไว้ในบัญชีธนาคารของเรานะครับ จะมีขั้นตอนอย่างนี้ครับ สมมติว่าผมจะถอนเงินจากบัญชีนี้เข้ามานะครับ ในบัญชีธนาคารของผมนะครับ ผมก็เลือกเข้าไปที่ถอนเงินครับตรงนี้ครับมันจะมีลิงก์ถอนเงินอยู่นะครับเพื่อคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าต่างให้เลือกว่า จะทำธุรกรรมผ่านช่องทางไหนนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ไปที่ธนาคารในไทยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ และเมื่อคลิกเข้ามานะครับก็จะเจอช้อยให้เลือก หลากหลายธนาคารมากนะครับก็คือหมายความว่าธนาคารเหล่านี้ก็คือรองรับนะครับการถอนเงินจากโบรกเกอร์ FBS นั่นเองนะครับ มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับในการถอนเงินครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับในการถอนเงิน สำหรับผู้ที่เทรดใน FBS นะครับFBS มีเงื่อนไขว่า เมื่อเราถอนเงินเนี่ย ครั้งแรกเราผ่านบัญชีธนาคารอะไรและบัญชีหมายเลขอะไรเราต้องผ่านธนาคารนั้นหมายเลขบัญชีนั้นนะครับจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แล้วก็ โอเค คือจะไม่สามารถ ถอน เงินเข้าบัญชีบุคคลที่3ได้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆประสงค์จะถอนเงินให้เข้าบัญชีธนาคารของคนอื่นนะครับอย่างชื่อแฟนญาติพี่น้องใครสักคนนะครับไม่สามารถทำได้ครับ จะถอนเงินเข้าบัญชีได้เฉพาะชื่อของเราและเป็นบัญชีเดียวกันกับที่เราถอนครั้งแรกด้วยนะครับตรงนี้ระวังนะครับ นะฮะเพราะงั้นการเลือกบัญชีธนาคารครั้งแรก นะครับ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับ มีหลายธนาคารที่สามารถถอนได้ ของผมเป็นกสิกรโอเคของเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็นธนาคารอื่นได้นะครับ แล้วแต่บัญชีของเพื่อนๆนะครับ แล้วแต่สะดวก แต่ของผมเป็นกสิกรแบงค์นะครับ ผมก็เลือกกสิกร อย่างแรกเลยครับ สิ่งที่เราต้องเลือกนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะถอนเงินออกจากบัญชีอะไรนะครับ ในกรณีนี้ผมจะถอนจากบัญชีนี้นะครับ ถอนจากบัญชีนี้นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้เลยครับ 691 นะครับ และตรงนี้ก็จะสรุปยอดนะครับที่เราจะสามารถถอนได้นะครับ เป็น USD ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ช่องนี้ให้ใส่เป็นสกุลเงินบาทนะครับ ว่าเราประสงค์ที่จะถอนออกมากี่บาทนะครับ โดยในส่วนตรงนี้นะครับ จะแสดงให้เราเห็นว่า ณ ปัจจุบันเรทอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์สหรัฐต่อบาทไทยเนี่ย1ดอลลาร์แลกได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ได้ 34.17 นะครับ สมมุติว่าผมถอน 1,000 บาท ผมถอน 1,000 บาทเรียบร้อยนะครับ ในช่องนี้จะถูกคิดแล้วก็คำนวณให้เป็นดอลลาร์สหรัฐอัตโนมัติใส่โดยอัตโนมัติโดย ตรงนี้ก็จะคำนวณเป็น 29.30 นะครับ ก็จะถูกถอนออกจากบัญชี 29.30 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยตรงนี้ในวงเล็บก็จะบอกให้เราทราบว่าเงินที่เราเหลืออยู่ในบัญชี Account นั้นนะถ้าเราถอนด้วยจำนวนเงินนี้เราก็จะเหลือเท่านี้นะครับ โอเค ต่อไปชื่อธนาคารจะถูกเลือกอัตโนมัตินะครับ เลขบัญชีนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ หมายเลขบัญชีเมื่อเราใส่หมายเลขบัญชี ตรงนี้ Bank Account Name นะครับ ให้เราใส่ชื่อนะครับ ให้เราใส่ชื่อ name ของเราตาม Book Bank หรือหน้าบัญชีของเรานะครับ บัญชีธนาคารของเรา โอเค เราใส่เข้าไปนะครับ เคาะครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เคาะ Space Bar วรรคนะฮะ แล้วก็ใส่นามสกุล เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ PIN code สำคัญครับ PIN code มาจากไหนครับ PIN code เนี่ยเราจะได้มาจาก ครั้งแรกที่เราสมัคร นะครับ กับโบรกเกอร์ FBS ของเราเนี่ย เขาจะให้ PIN code ของ PIN code มานะครับซึ่งให้เก็บไว้นะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับประมาณนี้ นะฮะก็คือในส่วนนี้คือ PIN code นะครับแต่ในตัวอย่างนี้เป็น demo นะครับ แต่เราต้องไปเอาในส่วนที่เป็น real นะครับตรงนี้ให้เป็น real นะฮะตรงนี้ก็คือ ตัวเลขตรงนี้นะครับสำคัญในการถอนเงินเราต้องใช้ทุกครั้งด้วยนะครับเพราะงั้นมันสำคัญมากๆครับ นะครับเมื่อเราถ่ายใส่ PIN code เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะ ให้เรากดยืนยันยอดที่ต้องการถอนนะครับแต่ถ้าเกิดเรา อยากจะเปลี่ยนแปลงก็ ตรงนี้ได้นะครับกลับไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โอเค กดยืนยันเลยครับ ในหน้านี้นะครับก็จะแสดงหน้าต่างยืนยันการถอนเงินนะครับ โดยจะแสดงรายละเอียด ว่าเราจะเอาออกจากบัญชีอะไรนะครับจำนวนเงินที่จะถอนนะครับ สู่บัญชีอะไรนะครับก็คือบัญชีธนาคารของเราจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนนะครับเป็นบาทนะครับระบุรหัสยืนยันที่ได้รับจากอีเมลนะครับ เพราะงั้น เพื่อนๆต้องลงทะเบียนอีเมลเพราะงั้น ตอนนี้ เรามีเวลา 5 นาทีนะครับในการยืนยันนะครับรหัสตรงนี้นะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ของ FBS เองนะครับเราก็ไปเปิดที่อีเมลของเรานะครับแล้วจะเห็น inbox ใน inbox ของเราก็จะเป็น รหัสที่ทาง โบรกเกอร์ FBS ส่งไปให้เราแล้วเอาตรงนั้นนะครับ มากรอกในช่องนี้ นะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกรหัสยืนยันที่ได้รับจากอีเมล นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ กดเห็นด้วยหรือกลับไปแก้ไขข้อมูลได้นะครับ ในที่นี้เมื่อเรากรอก แล้วชัดเจนว่าเรายืนยันนะครับเราเห็นด้วยเราก็กดเห็นด้วยได้เลยครับ โอเค จะเป็นการเสร็จขั้นตอนในการถอนนะครับ ต่อไป ให้เราคลิกที่ประวัติการทำธุรกรรมนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่า ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงครับ จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยยังไม่ถูกถอนนะครับ ก็ยังคงเท่าเดิมอยู่ แต่ว่าเรามาดูประวัตินะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังรอพิจารณาจากเจ้าหน้าที่อยู่ครับ เรามาดูในช่องของประวัติตรงนี้ ประวัติการทำธุรกรรมนะครับ คลิกเลยครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ นะฮะ รายละเอียดการทำธุรกรรม หมายเลขการทำธุรกรรม บัญชีนะฮะจากบัญชีอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ แล้ว ระบบการชำระเงินก็คือ กสิกรไทยนะครับ แล้วก็สถานะใหม่นะครับ สร้างขึ้นแล้วเมื่อไหร่ที่ เราได้ทำการธุรกรรมนี้นะครับ ต่อไปเมื่อได้รับการอนุมัตินะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น status complete นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้ว หลังจากนี้เราก็รอครับ นะฮะ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ภายในวันทำการนะครับ แต่อาจเป็นไปได้ที่จะใช้เวลาถึง 48 ชั่วโมงนะครับ แต่โดยปกติโบรกเกอร์ FBS จะถอนเงินเร็วนะครับ เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะครับ สังเกตเวลานะครับ ตอนนี้ณเวลาตอนนี้ก็คือ 13:39 น.นะครับ ของวันที่ 7 เมษายน 2560 นะครับ ที่เราทำการถอนนะครับ แต่เวลาตรงนี้นะครับ เวลาตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับบ้านเรานะครับ นะฮะ ตรงนี้เพราะว่าเป็นเวลาบ้านเขานะครับ ต่างประเทศมันจะไม่ตรงกับไทยนะครับ ให้ยึดเวลาตรงนี้เป็นหลักครับ นะครับ เวลาตรงนี้ก็คือ 13:40 น.เรามาดูกันว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการถอนเงินนะครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:56 น.นะครับ เงินยังไม่เข้าบัญชีนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ 17:56 น.แล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมเงินถึงยังไม่เข้าบัญชีนะครับ รู้สึกว่าช้านะครับ ก็เลยเข้ามาตรวจสอบในส่วนของ ประวัติการทำธุรกรรมนะครับ ก็มาพบ ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ทางระบบแจ้งมาว่า ไม่ผ่านนะครับทำเครื่องหมายกากบาทนะการถอนไม่ผ่านนะครับเนื่องจากให้เหตุผลว่า หมายเลขบัญชีผิดพลาด นะครับ หมายเลขบัญชีผิดพลาด นี่ผมไปตรวจ สอบ จริงๆแล้วหมายเลขบัญชีผิดพลาดจริงๆนะครับต้องขออภัยเป็นที่ความผิดพลาดของผมเองนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ ใส่ หมายเลขบัญชีที่ถูกต้องเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เวลา ก็เริ่มจับใหม่นะครับว่าหลังจากที่ส่งคำร้องอีกครั้งหนึ่งด้วยบัญชีที่ถูกต้องเนี่ย ตอนนี้ 17:57 น.โดยประมาณก็ ลองเพื่อนๆลองดูนะครับว่า จะ เสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะครับเงินถึงจะเข้าบัญชีผมครับสวัสดีครับ เย่ เงินเข้าบัญชีแล้วครับ แจ้งมาทางระบบบัญชีของผม ที่เวลา 18:59 น.นั่นหมายความว่าหลังจากที่ผมกรอกข้อมูลถูกต้องและยื่นใหม่อีกครั้งอย่างถูกต้องนะครับ จะใช้เวลาโดยประมาณเพียง 1 ชั่วโมงครับ เท่านั้นเองนะครับถือว่ารวดเร็วมากครับ โอเค ครับสรุปปัญหาก็คือผมกรอก ข้อมูลผิดพลาดนะครับในเรื่องของ บัญชีธนาคารส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็ โดยสรุปแล้ว โบรกเกอร์ FBS จะสามารถ ถอนเงินได้เร็วเร็วจริงๆครับ เฉลี่ยก็ประมาณชั่วโมง ถึง 3 ชั่วโมงนะครับที่เท่าที่ผมเจอก็จะมีเฉพาะวันศุกร์ ที่ตอนกลางคืนนะครับ ก็อาจจะ ลากไปถึง วันจันทร์ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ ส่วนน้อยนะครับที่จะเจอปัญหานั้นนะครับ ก็ สุดยอดครับ ครับแล้วก็ถ้าเราล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับ เราจะเห็น นะครับประวัติการทำธุรกรรมของเรานะครับในส่วนนี้นะครับ จะแสดงนะครับว่ายืนยันแล้วนั่นหมายความว่าเงินได้ถอนออกไปแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปจะเห็นว่าเงินไม่เต็ม 1,000 ตามที่ผมถอนนะครับมันจะได้ 900 กว่าบาทนะครับ 900 เกือบ หายไปนิดหน่อยครับ900 ปลายๆนะครับ ก็นั่นจะเป็นค่าธรรมเนียมของธนาคารเองนะครับ แล้วก็มาดูตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะถูก balance ตรงนี้ก็จะถูกลดลงไปด้วยนะครับ ครับเสร็จสมบูรณ์ครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขกับการเทรดทำกำไรกับตลาด Forex นะครับ ก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่า โบรกเกอร์ FBS นะครับ โปร่งใสนะครับแล้วก็ นะฮะมีระบบการจัดการที่ดีเยี่ยมนะครับสามารถที่จะจัดการธุรกรรมการเงินได้อย่างรวดเร็วนะครับ และหาก เราผิดพลาดนะครับก็จะมีการตรวจสอบระบบ อีกชั้นนะครับ เราเพียงทำการ ถอนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ เน้นย้ำนะครับว่าตรวจทานข้อมูลให้ดีๆนะครับอย่าเอาแบบอย่างกับผมนะครับก็ นะฮะ ก็เป็นถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับว่า เจอสถานการณ์จริงที่ เกิดปัญหากรอกข้อมูลผิดนะครับเพื่อนๆก็จะ ได้เห็นตัวอย่างนะครับ ก็ ขอบพระคุณครับที่ยังติดตามกันมาถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ขอให้ความรู้นี้นะครับ ได้จุดประกายให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ มีความมั่นใจในการทำธุรกรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจในระบบของ FBS ที่ได้ เตรียม support เรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ